い。
บอกใครกันแน่ล่ะที่ไม่สมควรน่ะ
それこそそんな決まりはどこ
คุณผมเองเนี่ยมันก็ไม่มีกฎข้อใดซะหน่อยนะครับว่าผมห้ามยุ่งกับขุนนางนี่
ってだ。
ผมไม่สนหรอกนะว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่
でもメディナがそんなやつじゃないってこと俺は知ってる。
แต่ผมรู้ว่าเมดิน่าเนี่ยสมควรได้รับการปฏิบัติอย่างดีมากกว่านี้
俺はメディナの友達だ。
ผมเป็นเพื่อนของเธอ
だからこんなこと黙っていられない。
แล้วผมจะไม่ยอมเลยที่จะปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะ
キリト、
พอแล้วนะคิริโตะ
もういい。
メディナ？
เมดิน่า
さあメディナ、
มากับผมสิเมดิน่า
君に用があるんだ。
เรามีธุระที่ต้องไปจัดการกันต่อนะ
共に来てくれ。
はい。
ฉันจะไปค่ะ
いい子だ。
เป็นเด็กดีซะจริง
だメディナ、
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
こんな奴に従うことなんてない。
อย่าทำตามที่ไอ้หมอนั่นสั่งสิไอ้หมอนี่มันฆาตกรที่ฆ่าแมวของเธอซะด้วยซ้ำนะ
行くなよ。あいつはメディナの友達殺したんだぞ。
今度こそ
แล้วจะยังไงอ่ะจะปล่อยให้เรื่องทุกอย่างมันยิ่งแย่ลงแย่ลงไปมากกว่าเดิมอย่างนั้นเหรอ
何をされるかわからない。
ฉันไม่รู้แล้ว เธอเองนายเองก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าผู้ชายคนนี้น่ะ ใหญ่ขนาดไหน
でもメディナは強いじゃないか。
มันจะใหญ่ขนาดไหนกันเชียวของผมอะเท่าศอกเลยนะ
剣の腕も神聖術の腕も
ของเขาอะมันจะเท่าเข่าหรือไงล่ะ
あいつなんかより上だ。
ถ้ามันจะใหญ่กว่าผมอะ <laughs> พูดเรื่องอะไรวะ แต่ว่าเธอน่ะแข็งแกร่งกว่าเขานะ ถ้าเธอประดาบหรือว่าประชันฝีมือแล้วก็เธอชนะแน่ๆนะ
お前にはわからないんだ。
ไม่เข้าใจหรือไง มันไม่ได้เกี่ยวกับความใหญ่อย่างนั้นน่ะ
あいつが一体
ฉันหมายถึงทั้งยาวด้วย
どんな風に私を恥ずかしめるかなんて。
แล้วก็ <laughs> หมายถึงเส้นสายป่านนะครับนะ คืออำนาจมันล้นมือนะครับนะ แล้วก็จับสองมือมันไม่พอนะครับนะ มันก็ต้องใช้เขย่ากันบ้างนะครับนะ มึงพูดเรื่องอะไรเนี่ย เขากำลังจริงจังกันอยู่นะครับ อันนี้ติดเล่น เมดิน่า
心配するな。
ฉันไม่เป็นไร ฉันให้สัญญา
私は大丈夫。
เอาเป็นว่าช่วยอยู่ห่างๆฉันได้ไหม
だからもう
นี่มันเป็นปัญหาของฉันเอง
私の問題に関わるな。
そんなこと。
เฮ้ย ฉันทนไม่ได้แล้วนะ
いいから。
บอกให้ไปก็ไปไง
一体何を隠してるんだ。
บอกฉันสิเรายังมีเยื่อใยกันอยู่ไหมเนี่ย
言いたくない。
ไม่รู้สินะ
お前だけには何があっても
ฉันไม่รู้เหตุผล แต่ว่านายจะมาลำบากเพราะฉันไม่ได้
言いたくないんだ。
นั่นก็แปลว่าผมช่วยอะไรคุณไม่ได้เลยสิ
教えてくれ。一体どうすればメディナを助けられるか。
ขอละเมดิน่า จะให้ผมช่วยอะไรคุณได้บ้างล่ะเนี่ย
誰にも助けてほしくなんてない。
ด้วยการไปอยู่ห่างๆฉันไงแล้วก็ไม่มายุ่ง
英雄を気取るのもいい加減にしろ。
นี่มันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของฉัน
私は
เลิกทำตัวเป็นฮีโร่หรือทำเป็นตัวเป็นคนดีในที่แบบนี้ได้แล้วเมดิน่า
自分の問題は自分で片をつける。
เข้าใจสถานการณ์ของคุณหรือยังครับ
従い役に立ってみせるんだな。
เข้าใจหรือยังว่า
お前には所詮
คุณน่ะเหมาะกับตรงไหน
その程度の。
ฉันน่ะทำให้ชีวิตของเธอที่ไร้ค่าอยู่แล้วเนี่ย อะไรกันล่ะที่เป็นสิ่งที่เป็นตัวของเธออ่ะ เธอเนี่ยทำตัวไม่สมกับเป็นตัวเธอเองเลยนะ
の方だ。
ผู้ชายคนนั้นน่ะ
オルティナノス家は
เป็นคนที่ไม่สมควรมาอยู่กับเธอเลยและไม่สมควรทำแบบนี้นะ
強く正しくあるべきなんじゃないのか。
นี่คือสิ่งที่ออทินานอสไม่สมควรได้รับ พวกคุณน่ะเข้มแข็งมากกว่านั้นไม่ใช่หรือไง แค่บอกไปสิว่าคุณต้องการอะไร
例えばいい。ムカつくって言ってので払いのけろ。
แล้วใครกันแน่ล่ะที่เป็นศัตรูของคุณในชีวิตของคุณ ผลักเขาออกไปให้ไกลๆ แล้วก็บอกเลยว่าเขาอ่ะเป็นคนที่เลวร้ายแค่ไหน อยู่ๆก็นิ่งไปเป็นอะไรของเธอ
嫌だ。
ไม่อีกแล้วอะผมไม่ได้ยินนะ ว่าใหม่ทีสิ ฉันจะไม่ไปกับนายแล้ว
したくない。
お前、逆らうのか。
กล้าปฏิเสธผมอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
嫌だ。
พอกันที
こんなのはもう嫌だ。
ฉันรับมันไม่ไหวอีกแล้วนะ
叩きたければ叩けばいい。
ไปให้พ้นเลยไป
私はもう
อยากจะทำร้ายฉันแค่ไหนก็เชิญเลย
お前の言うことは聞かない。
เพราะว่าสุดท้ายแล้วฉันจะไม่ฟังนายอีกต่อไป
おとなしく言う通りにした方が身のためだぞ。
โอ้ดูเหมือนว่า
あの平民のためにもな。
ไอ้หมอนั่นสินะที่เป็นตัวต้นเหตุที่คอยปั่นหัวเธอมาตลอด
あいつは関係ない。
อย่ามายุ่งกับเขาด้วย ย้อนเวลากลับไป ไม่นะ
どうして。
ทำไมกัน ทำไมกันผู้นำตระกูลออทินานอสเนี่ยตกจากหลังม้าแฮะ
当主が落馬とはものではないですな。
เอ้ยงี่เง่าอะไรอย่างนั้นว่าจริงเหรอคะ
分かっておられたのでは。
คุณมั่นใจเหรอคะกล้ามีคำถามอย่างนั้นเหรอกล้าดียังไงอ่ะที่มาพูดจาไม่ดีกับลูกชายของฉันนะฮะอ๋อ
っていうのかぞ。
競争の掛け金はどうなさいました？
คุณพ่อครับผมคุณพ่อก็พูดถูกนะครับนะจะว่าไปตอนที่เราแข่งกับเจ้าคนที่เป็นผู้นำตระกูลออทินานอสนะเราพนันกันอะไรไว้ครับเนาะก็
ノス殿は愛娘に木剣の替えを買ってやりたいと言っていたそうですからね。
ตอนนั้นอ่ะ ฉันขอพนันเอาไว้ว่า ผู้นำตระกูลแห่งออทินานอสเนี่ยจะต้องซื้อดาบที่ดีที่สุดนะครับผมนะให้กับลูกสาวของเขาไม่นายนะไม่รู้หรอกนะ ฉันรู้นะว่ามีสิ่งที่ดีกว่าฉันคอยฉันอยู่อ้อยดูท่าทางคุณเนี่ยอยากจะทำอะไรอย่างที่คุณอยากจะได้ใช่ไหมครับ เมดิน่า เอ้าคิริโตะยังอยู่นะครับนะยังอยู่ที่เดิมฉันอยากจะสร้างหลุมศพให้กับแมวตัวนั้นน่ะแล้วทำไมนายยังอยู่ตรงนี้ล่ะก็ผมเชื่ออยู่แล้วครับว่าคุณจะกลับมามึงพระเอกพระเอกครับผมนะมึงไปเอาความเชื่อจากไหนนะครับนะแต่ผมว่าไม่ใช่หรอกคิริโตะก็คงใช้มือขุดนะครับกำลังขุดหลุมอยู่เ
と思ってここにいるの。
いいかな。
อาที่จริงอ่ะฉันกำลังนั่นไงเห็นไหมครับกำลังเตรียมหลุมศพให้แมวตัวนี้อยู่พอดีกำลังใช้มือขุดนี่แหละ
もう俺が建てたんだ。
ก็เลยรู้อยู่แล้วว่าเธอน่าจะกลับมาช่วยฝังอยู่แล้วแหละ
そう、これはお前が。
โอ้นั่นก็ต้องขอบคุณมากเลยนะ